ด้วยสายตาของเรา เราเห็นในสิ่งที่พวกเขาเห็นหรือไม่ เสียงที่เราได้ยิน เป็นเสียงเดียวกับที่พวกเขาฟังหรือเปล่า เราเข้าใจความหมายที่แท้จริงในสิ่งที่เราคุ้นเคย จริงหรือ เราแน่ใจได้หรือไม่ว่า สิ่งที่เราเห็น คือสิ่งที่พวกเขาเป็น ระหว่างสิ่งที่เราคิด และสิ่งที่เขาคิด เหมือนกัน หรือแตกต่างราวกับเหรียญคนละด้าน เรียนรู้เพื่อเข้าใจเป็นหัวใจสำคัญของมนุษยวิทยา สมดังพระราชดำรัส ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเนื่องในโอกาส เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธร เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2542 ความว่า การศึกษาวิชามนุษยวิทยา มีจุดประสงค์ให้มนุษย์เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมนุษยชาติทั้งมวล มนุษย์จะได้เข้าใจตนเองและเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เป็นพื้นฐานให้เกิดความเข้าใจอันดี และการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จากพระราชดำรัสอันเปรียบเสมือนหัวใจในการทำงานของศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธร นำไปสู่การปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรมมาตลอดระยะเวลากว่า 10 ปี เริ่มต้นจากความรู้และงานวิจัยทางวิชาการจำนวน 50 โครงการ นำเสนอเป็นผลงานวิจัยกว่า 85 เรื่อง ทั้งงานวิจัยภาคสนาม บทวิเคราะห์ และการตีความโดยนักวิชาการสาขาต่างๆ แบ่งออกเป็น ฐานข้อมูลจารึกในประเทศไทย ฐานข้อมูลพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นในประเทศไทย ฐานข้อมูลงานวิจัยชาติพันธุ์ ฐานข้อมูลจดหมายเหตุทางมนุษยวิทยา ฐานข้อมูลเหล่านี้พร้อมให้บริการทั้งในห้องสมุดของศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธร และทางเว็บไซต์ เพื่อความสะดวกในการเข้าถึงและนำไปใช้ในการค้นคว้า ทั้งงานวิจัยทางวิชาการ การใช้ประโยชน์ในชุมชนท้องถิ่น นำไปใช้ผลิตสื่อชนิดต่างๆ เพื่อเผยแพร่และถ่ายทอดสู่สาธารณชน นับเป็นการส่งคืนความรู้กลับสู่สังคม ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญของศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธร เมื่อความคิดเปิดกว้าง สิ่งที่เห็นย่อมเปลี่ยนไป เมื่อเปิดมุมมองใหม่ ย่อมเข้าใจและอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ